เอื้อนมีความจำเป็นในการร้องเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงจีนเพลงสากล หรือว่าเพลงประเทศไหนก็ตามนะครับ มันจะต้องมีการเอื้อนเสมอนะครับ ส่วนจะเอื้อนกี่โน้ต เอื้อนมากเอื้อนน้อยก็ขึ้นอยู่ที่ความเหมาะสมของสไตล์เพลงขึ้นอยู่ที่อารมณ์ขึ้นอยู่ที่คำร้องของเพลงในแต่ละเพลงที่เรากำลังจะเอื้อนนะครับ เหตุผลที่เราต้องเอื้อนก็เพราะว่าเหตุผลข้อที่1นะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมครูชาครับผมคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเอื้อนนะครับ เอื้อนมีความจำเป็นในการร้องเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงจีนเพลงสากล หรือว่าเพลงประเทศไหนก็ตามนะครับ มันจะต้องมีการเอื้อนเสมอนะครับ ส่วนจะเอื้อนกี่โน้ต เอื้อนมากเอื้อนน้อยก็ขึ้นอยู่ที่ความเหมาะสมของสไตล์เพลงขึ้นอยู่ที่อารมณ์ขึ้นอยู่ที่คำร้องของเพลงในแต่ละเพลงที่เรากำลังจะเอื้อนนะครับ เหตุผลที่เราต้องเอื้อนก็เพราะว่าเหตุผลข้อที่1นะครับ ก็คือโน้ตที่1กับโน้ตที่2ถ้าคำไหนโน้ตที่2มันอยู่สูงกว่า เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเอื้อนหางเสียงของคำที่1ให้ไปถึงโน้ตตัวที่2ให้ได้นะครับ ถ้าเราไม่เอื้อนให้หางเสียงมันขึ้นไปถึงโน้ตตัวที่2เวลาที่เราปล่อยเสียงในโน้ตตัวที่2มันอาจจะเกิดการเป๋หรือเกิดการเพี้ยนไปเลยก็ได้นะครับ เช่นเราเอื้อนขึ้น ราลา อย่างเช่นลาลาอย่างเงี้ยนะครับโน้ตที่1โอเคผมลากหางเสียงลาลาเห็นไหมครับคำที่2ก็คือต้องเท่ากับหางเสียงของโน้ตที่1แต่ถ้าเราไม่เอื้อนก็จะเป็นลาลาแต่ถ้าเราเอื้อนก็จะเป็นลาลาสังเกตนะครับมันจะทำให้เกิดการ smooth ของเสียง นี่คือเหตุผลข้อที่1ก็คือ เพราะว่าโน้ตของคำที่อยู่ข้างหลังมันอยู่สูงกว่า หรืออยู่ต่ำกว่า ถ้าอยู่ต่ำกว่าเราก็เอื้อนลงนะครับ เอื้อนลงเพื่อให้หางเสียงของคำที่1มันเท่ากับคำที่2หรือว่าคำที่เราจะปล่อยในคำถัดไป ทั้งเพลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันมีเหตุผลก็คือ เพราะว่าโน้ตคำที่2คำที่อยู่ข้างหลังคำที่เรากำลังเปล่ง มันอยู่สูงกว่าหรืออยู่ต่ำกว่า ถ้าอยู่สูงกว่าต้องพยายามเอื้อนหางเสียงให้ถึงโน้ตที่อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ต่ำกว่าก็พยายามเอื้อนลงให้หางเสียงมันอยู่เท่ากับตัวที่เรากำลังปล่อยเสียงตัวถัดไป แล้วถ้าเราไม่เอื้อนเกิดอะไรขึ้น มันก็ทำให้เสียงเราเป๋หรือว่าอาจจะเพี้ยนไปเลยก็ได้นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เสียงเราไม่เกิด มันไม่ smooth ครับ มันไม่สมดุลนะครับ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องเอื้อนนะครับ ส่วนวิธีการเอื้อน1โน้ต2โน้ตเพื่อให้หางเสียงมันถึง เดี๋ยวผมจะทำคลิปมา ให้ท่านได้ฝึกอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี่คือเหตุผลข้อที่หนึ่งที่สำคัญคือเอื้อนเพราะว่าโน้ตตัวหลังมันอยู่สูงกว่าหรืออยู่ต่ำกว่าจำเป็นต้องเอื้อนถ้าไม่เอื้อนจะทำให้เสียงเป๋และก็เกิดการ เพี้ยนได้นะครับส่วนอันที่สองก็คือ คำแต่ละคำที่เราเปล่งออกมา มันเป็นลักษณะถ้าเป็นภาษาไทยก็คือพ้องรูปพ้องรูปคืออะไรก็คือเอกโทตีจัตวา ถ้าเราเห็นคำร้องที่เรากำลังจะเปล่งเสียงออกมา มีไม้เอกมีไม้โทมีไม้ตรีมีไม้จัตวา ต้องสันนิษฐานได้เลยว่าจะต้องเอื้อนไม่เอื้อนเพี้ยนแน่นอนนะครับต้องเอื้อนเสมอถ้าเห็นไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวานะครับต้องเอื้อนถ้าไม่เอื้อนแล้วเพี้ยนเสมอนะครับ สองพ้องเสียงอันที่แรกคือพ้องรูปนะครับรูปเอกโทตีจัตวาหมายถึงว่าเราเห็นว่าเอ้ยมีไม้เอกไม้โทไม้ตรีจัตวาต้องเอื้อนกับสองคือพ้องเสียงพ้องเสียงคืออะไรมันอาจจะเป็น สามัญอะเสียงรูปสามัญอย่างเช่นถึงถึงอย่างเงี้ยถึงถออึงอถึงเวลาที่เราออกเสียงถึงถึงทึ่งถึงถึงมันเป็นเสียงตัตตวาสังเกตไหมครับมันเป็นรูปสามัญแต่มันเป็นเสียงจัตตวา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกเสียงเราก็จำเป็นจะต้องเอื้อนเพื่อให้มัน เขาเรียกว่าให้คำนั้นมันมีความชัดเจนถ้าเราไม่เอื้อนมันก็จะไม่ชัดเจนนี่คือเหตุผลของการเอื้อนในส่วนเรื่องของการพ้องเสียงนะครับเพลงสากลก็เหมือนกันบางทีเราก็ต้องเอื้อนเพราะว่าสากลเพลงจีนเพลงอะไรต่างมันไม่มีไม้เอกไม่โทไม่ตรีจัตวามันต้องอาศัยเรื่องของการฟังฟังคืออะไรฟังคำที่มันเป็นพ้องเสียงกับเรื่องของโน้ตเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น หลักที่2ก็คือเหตุผลที่เราต้องเอื้อนเพราะคำร้องมันเป็นการพ้องรูปกับ2มันเป็นการพ้องเสียงนะครับ พ้องรูปพ้องเสียงในภาษาไทยก็คิดว่าทุกคนคงจะเคยเรียนนะครับลองไปศึกษาในภาษาไทยหลักการออกเสียงภาษาไทยได้นะครับแต่ถ้าเป็นเพลงสากลอะไรต่างก็เราไปฟังต้นฉบับได้ครับ ว่าต้นฉบับเขาร้องแล้วเขาเอื้อน เพราะอะไรนะครับหนึ่งเพราะว่าโน้ตมันอยู่ต่ำกว่าหรืออยู่สูงกว่านะครับหรือว่าเอ้ยมันเป็นพ้องเสียงนะครับ ส่วนเอื้อนหลักที่3ทำไมต้องเอื้อนก็เพราะว่า เราอยากจะให้คำคำหนึ่ง มันมีความไพเราะมีอารมณ์และมี feel มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องเอื้อนนะครับ โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งบางเพลงนะครับ มันมีการเอื้อน 3 โน้ต 4 โน้ตเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันมีความหลากหลาย เพื่อให้มีความไพเราะ เพื่อให้มันมีลูกเล่น และที่สำคัญเพื่อให้คำคำนั้นมันมี feel และก็มีอารมณ์ที่มากยิ่งขึ้น อย่างเช่น รักเธอ เอาง่ายๆสมมติว่า รักเธอ สมมติว่าผมไม่รู้นะว่าเป็นเพลงอะไร แต่ผมเอาคร่าวๆว่าเมโลดี้มันเป็นแบบนี้ รักเธอ รักเธอ สังเกตนะครับว่าผมเน้น ผมเอื้อนคำว่าเธอ2โน้ต รักเธอ1โน้ต อันนี้คือ1โน้ตไม่ก็คือไม่มีการเอื้อน รักเธอ ถ้า2โน้ต รักเธอ ถ้า3โน้ต รักเธอ 1โน้ต รักเธอ 2โน้ต รักเธอ 3โน้ต รักเธอ สังเกตนะครับว่ายิ่งเราเอื้อน หลายโน้ต มันก็ทำให้คำร้องที่เรากำลังเปล่งเสียง มันมีความรู้สึกที่มากยิ่งขึ้น แต่ก็อย่าเอื้อนเยอะเกินนะครับ ไม่ใช่รักเธอ อันนี้มันไม่เกี่ยวกับความรู้สึกแล้ว มันเกี่ยวกับลูกเล่นนะครับ เราอยากให้คำนั้นมันมีลูกเล่นมาก ก็เอื้อนเยอะได้ แต่สุดท้ายสุดก็ต้องอยู่ในโน้ตของคำว่าเธอให้ได้นะครับ นี่คือเหตุผลข้อที่3ที่ ทำไมเราถึงต้องเอื้อน ก็เพราะว่าเราอยากให้คำนั้นมันมีลูกเล่น มีความหลากหลาย และมีอารมณ์และความรู้สึกที่มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นี่คือ3เหตุผลหลักที่ ทำไมเราต้องเอื้อน ลองไปทำความเข้าใจให้ดีนะครับ หลักการพวกนี้มันจะอยู่ในหัวเราถ้าเราทำความเข้าใจ แล้วพอเราร้องหรือว่าฝึกไปเรื่อยๆ มันจะเกิดความเข้าใจอัตโนมัติ มันก็จะทำให้เราเอื้อนได้อัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่มีหลักการทั้ง3หลักนี้ ถ้าเราไม่ใช้ความคิดความรู้หรือว่าหลักการทั้ง3หลักนี้ เราก็จะไม่รู้เลยว่าคำนี้เราต้องเอื้อนไหมนะครับ เพราะฉะนั้น เราไปทำความเข้าใจให้ดีนะครับ ว่าเหตุผลที่เราต้องเอื้อนเพราะอะไรหนึ่งคือเพราะว่าโน้ตที่เรากำลังเปล่งเสียงในคำที่2มันอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าเราก็พยายามเอื้อนหางเสียงให้มันถึงโน้ตที่อยู่สูงกว่า หรือเอื้อนลงให้โน้ต มันถึงในคำที่อยู่ต่ำกว่า นี่คือเหตุผลที่1เอื้อนเพราะโน้ตบังคับ2ก็คือเอื้อนเพราะมันเป็น ลักษณะของการออกเสียงที่พ้องรูปเอกโทตรีจัตวาหรือว่าพ้องเสียงก็คืออาจจะเป็นรูปสามัญแต่เป็นเสียงจัตวาอาจจะเป็นเสียง รูปไม้เอกแต่เป็นเสียงไม้ตรีอะไรต่างๆนะครับเขาเรียกว่าพ้องเสียง มันก็จำเป็นจะต้องเอื้อนเพราะถ้าไม่เอื้อนก็จะทำให้คำนั้นไม่ชัดเจนนะครับหรือว่าทำให้คำนั้นมันผิดเพี้ยนได้ นะครับส่วนเอื้อนสุดท้ายก็คือเอื้อนที่มันมีความหลากหลายเอื้อนเพื่อให้เกิดความหลากหลายเอื้อนเพื่อให้เกิดลูกเล่นเอื้อนเพื่อให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกที่มากยิ่งขึ้นตัวนี้มันเกี่ยวกับความรู้สึกและก็ทักษะเทคนิคล้วนๆนะครับลองไล่1 2 3และก็ ค่อยมาฝึกช้าๆช้าๆทำความเข้าใจส่วนวิธีการในการเอื้อนเดี๋ยวผมจะ พามาทำอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็น1โน้ตต้องเอื้อนยังไง2โน้ตต้องเอื้อนยังไงและวิธีการเอื้อนต้องทำอย่างไรนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมจะมีคลิป เกี่ยวกับเรื่องของการสอนร้องเพลงดีๆมานำเสนอนะครับกดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ร้องเพลงให้เก่งไม่ใช่เรื่องยากถ้ารู้วิธีการร้องของตนเองรู้ว่าเสียงของตัวเองร้องเป็นอย่างไรและจะต้องแก้ไขตรงไหนอย่างไร แต่ถ้าไม่รู้ ไหมผมช่วยแนะนำได้นะครับสามารถเรียนออนไลน์เรียนร้องเพลงออนไลน์กับผมได้เรียนร้องเพลงออนไลน์เก่งได้แน่นอนครับผมถ้าเรียนร้องเพลงกับผมผมจะช่วยหาปัญหาช่วยแก้ไขช่วยแนะนำและที่สำคัญที่สุดจะช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนสามารถที่จะร้องเพลงให้ได้ดีและเร็วยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับสนใจสอบถามรายละเอียดการเรียนได้ที่ตรงนี้ครับ Line ID ครูชา Singing อย่าลืมนะครับร้องเพลงออนไลน์เก่งได้แน่นอนถ้าเรียนร้องเพลงออนไลน์กับผม ครูชา Singing ลองสอบถามรายละเอียดการเรียนนะครับที่ ID Line ครูชา Singing แล้วเรามาเรียนร้องเพลงด้วยกันนะครับมาฝึกการร้องเพลงไปพร้อมๆกับผม